พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ผู้ที่มีสิทธิฟ้องคดี ผู้ที่มีสิทธิฟ้องคดีตามกฎหมายนั้น จะมีใครบ้าง ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ 1. บุคคลธรรมดา ผู้ที่มีสภาพบุคคล มีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย จึงอาจเป็นโจทก์ฟ้อง หรืออาจถูกฟ้องเป็นจำเลยก็ได้ 2. ผู้เยาว์ ถ้าจะฟ้องคดีอาจแยกเป็น2กรณีคือ กรณีผู้แทนโดยชอบธรรมฟ้องคดีแทนผู้เยาว์ หรือกรณีผู้เยาว์ฟ้องคดีเอง ซึ่งต้องได้รับความยินยอมจากผู้แทนโดยชอบธรรมก่อน 3. นิติบุคคล นิติบุคคลเป็นบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นให้มีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกับบุคคลธรรมดา โดยยกเว้นสิทธิและหน้าที่บางประการที่นิติบุคคลจะมีอย่างบุคคลธรรมดาไม่ได้ การจะเป็นนิติบุคคลได้ต้องมีกฎหมายบัญญัติรองรับไว้ หลักๆผู้ที่มีสิทธิฟ้องคดีก็จะมีด้วยกัน 3 ข้อนี้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ